เลยลูก จ้า
ต้องใช้คนกลุ่มนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราปลอมตัวมาเหมือนคนเมืองงายหรือเปล่า เอ๊ะ มากัน3 คน ไปไหนกันหมดนะ คำพิน อุจจาระ อยู่ไหนเนี่ย
พบกับ นักร้องดังเมื่อครั้งอดีต
คำพิน โอ้โห ไม่ตีปีพาดอะ
โอ้ยอีพานมันอยู่ไกลไป
มึงต้องตีมันสิมึงมาตีกูกูรู้เรื่องอะไรกับมึงด้วยล่ะ
เฮ้ยใครเนี่ย
แล้วมึงใครนะ
เอ้า
มึงเสืออีมเหสีปะเนี่ย ที่หลุดออกไปกัดเขาเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่เห็นสีสิงโต
เอาเหรอ
เออ
แล้วแต่งตัวเป็นใครเนี่ย
เอ้า มึงไม่ นี่มึงดูดิพกผ้าอย่างเงี้ยแต่งใส่ชุดลายเสืออย่างเงี้ย
อ๋อใช่เลย คู่แข่งกับพุ่มพวง
ใช่
มาเป็นพวงเลยมึงเนี่ย
คนละพวงแล้ว
คนละพวก
ออกคนละพวง
มึงนี่ลามก
เราเล่นจ้ะเอาแป๊บนึงเดี๋ยว FC พี่เป้ามานะ
โอ้โห
FC แฟนน้องขอบคุณมากๆครับ
ตายแล้วพี่เป้า
ขอบคุณครับ
พี่เป้า บอก FC พี่เป้าด้วยว่าครึ่งก็ยังว่างนะ
ครับ
พุ่มพวงเหรอเนี่ย โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่พุ่มพวงตอนที่ท้องอยู่แน่เลยเนี่ย ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
สุดมาแล้ว
สุดมันรัด
ชุดมาลัด
<laughs> สุดมันรัด
เดี๋ยวขออนุญาต ร้องเพลงของพี่เป้าสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อยากจะให้ ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าพี่เป้ามาในวันนี้ เพลงที่พี่เป้าจะร้องก็เป็นเพลงที่ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับสายัน
สร้างชื่อสร้างเสียงครับ
นั่นแหละครับ ดนตรีครับ
ดนตรีมาครับ
ไก่จ๋าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
เมื่อสุริยนต์ลำสน
มัน
เทีย
เสียงคน
หานักร้องมานะเจ๊
ร้องไห้
นกกา
ไทยไทยเจ้า
ก็บิน มา สู่
น้ำตา
รัง เสียงนี้ จะกล่อมน้องพี่ ไก่ จ้า
อีพาย เอาไก่กูไปกล่อมซะแล้ว
ไปรวมไปแล้วอะ
มึงยังไงเนี่ยอีผู้พวง
อันนี้ไม่ใช่พุ่มพวง
และใคร
เอ้าคนที่ดังแข่งกับพุ่มพวงพอพุ่มพวงตายปุ๊บเขาก็ดังเลย
อ๋อ เป่าวุ้นจิ้น
เอามาตัดหัวพ่อมึงเหรอ
ใช่เหรอ
ก็ดูรูปร่างมึงสิ
เป่าวลี
อะไรนะ
เป่าวลี
เปาวลี
อ่า
จะเป็นเปาวลี
อุ้ย
อะไรอีกอะ
ถ้าร้องคู่กันอย่างเงี้ย เห็นแต่งอย่างเงี้ยเหมือนพี่แจ็คธนพลมากเลย
กูแต่งนี่มึงมองกูเป็นพี่แจ็คธนพลเลยเหรอ
ใช่และเงาเสียงก็ใช่เขาก็เหมือนน้องต้นข้าวที่ประกวดไอรายการอะไรอะดวลเพลงซิงโลงอะ
ด้วยเพลงชิงโลงไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนมึงมองกูเป็นต้นข้าว ถึงว่าดิต้นอ่อนเหลือเกินนะมึงเนี่ยอยากร้องเพลงคู่ใช่ไหม
ใช่
ไอเนี่ยเพลงอะไรนะที่เขาดังๆอะไรนะไออะไรนะ
คนแบกเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนแบกรัก
คนแบกรัก
นั่นแหละค่ะ
ร้องได้ไหม
ได้
เราร้องคู่กันเลยนะ
ค่ะ
เออแล้วแบกตัวเองได้เลย
แบกรักมาเหนื่อย
โอ้โหตบมือเลย
มาเหนื่อยหัวใจเต็มทน
ร้องถูกด้วย
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน ตัวจนมาพบ แก้วตา
คนเป็นนางเจอก็หาฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา รู้ใจเพียงว่า เมื่อใจมาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
เป็นเธอได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
ไม่ได้สองทีฟักขี้ให้มึงดม
หอมชื่นใจ
ที่ผาย มวยตัวหมดแล้วมึงเนี่ย
ใช่ มึงสองคนร้องเพลงพวกมากเลย
นี่
นะ
กูบอกเลยนะ
ว่า
กูท่องทั้งคืนเลยนะ
เดี๋ยวปลอมตัวอะไรกันนักหนาเนี่ยฝ่าบาท
นี่จำฉันไม่ได้แล้วร้องอะไรกันเนี่ยนี่เป็นนักร้องเหรอ
ก็บอกให้ปลอมตัวมาก็ปลอมมาแล้วนี่ไงฝ่าบาท
เป้าไอ้พุ่มพวงไอ้เปาวลีเนี่ยโอ้โหดูสิเนี่ยดีดีดีเราปลอมตัวมันเป็นคนเมืองไง
อันนี้เขาไม่ได้ท้องนะบอกก่อน
แล้วอะไรอ่ะ
เขาเป็นมะเร็ง
เฮ้ย ไม่เป็นไม่เป็น <laughs> นี่ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อก่อน
ถ้าเปลี่ยนชื่อ
จะเป็นคำภูคำผิดเป็นอุจจาระไม่ได้ ที่นี่มีหนานนำหน้าฉันเป็นหนานภูแล้วกัน
มีหนานนำหน้า
หนานภู
หนานภูหม่อมชั้นหนานเป้าชื่ออะไร
หนังหนัง
หนานหนาน
ชื่ออะไรนะ
หนังหนัง
หนานหนาน
เอางี้
เอาไงฝ่าบาท
เรามาหน้าเมืองไงแล้วนี่เป็นตลาดแน่ๆ
อยู่ตลาดด้วย
ต้องใช้โจรกลุ่มนี้เป็นเครื่องพิสูจน์
อ่า
เฮ้ย
หม่อมฉันคิดว่านะถ้าเกิดเรามาถึงหน้าเมืองงายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำใช่ไหมร้องเพลงหน้าเมืองงายฝ่าบาท
เฮ้ย ร้องเพลงทำไมมาเสิร์ฟของกูประตูร้องเพลงแล้วเขาจับไม่ได้ว่าเป็นศัตรูมา
เอ้าใครจะมาจับเราได้ไม่มีใครจับเราได้เราปลอมตัวมาแล้วฝ่าบาท
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเลยเผื่อเป็นสื่อให้ไปพบขุนเครือก็ได้
ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อได้ร้องเพลงแล้วมีคนแบบเอารางวัลมาให้อ่ะจะได้ซื้อของไม่ได้มีอะไรติดตัวมาด้วย
ได้
เอางั้นเป็นโฆษก
เอางี้ เดี๋ยวมองฉันเป็นโฆษกพงท่านเป็นนักร้อง
เดี๋ยวคอยร้องเอง
ได้พี่ครับ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นโฆษก
ช่วยกัน
ช่วยกันนะเอาพูดก่อนสัก